เอาละครับมาอีกเรื่องหนึ่งที่น้ำตกทีรอซูครับแหล่งท่องเที่ยวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง จังหวัดตากประกาศปิดให้บริการท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซูนะครับเป็นการชั่วคราว เนื่องจากมีน้ำป่าไหลหลากทะลักท่วมลานชมน้ำตกจนกว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติครับ ข้อมูลจาก Facebook นะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง ได้ออกประกาศปิดให้บริการนักท่องเที่ยว น้ำตกทีลอซูเป็นการชั่วคราว เนื่องจากขณะนี้ในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก มีพายุฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะน้ำตกทีลอซู มีน้ำป่าไหลหลาก ทะลักท่วมลานชมน้ำตก จนได้รับความเสียหายนะครับ ไม่สามารถให้บริการได้ เส้นทางจากจุดจำหน่ายบัตรถึงลานกลางเต็นท์น้ำตกทีลอซูระยะทางกว่า 25 กิโลเมตร ขณะนี้มีน้ำป่าไหลหลากผ่านเส้นทางทำให้มีร่องน้ำดินโคลนแอ่งน้ำกิ่งไม้และต้นไม้ที่หักพาดผ่านอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ได้ จึงประกาศปิดจนกว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติครับ
จึงประกาศให้ผู้ที่มีความประสงค์นะคะจะเข้าชมน้ำตกทีลอซูให้ติดตามข่าวสารแล้วก็ประกาศแจ้งเตือนนะคะผ่านทาง Facebook เป็นระยะ หรือว่านักท่องเที่ยวที่ต้องการจะทราบรายละเอียดก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0650027637 และ 055-508-780 ในวันและเวลาราชการค่ะ